สรุปย้อนหลังตลาดทองคำอนุพันธ์ 11 กันยายน 2568 Hua Seng Heng ตลาดทองคำกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจ ใครที่ติดตามการลงทุนในทองคำอย่างใกล้ชิดคงรู้ดีว่าเหตุการณ์ล่าสุดอาจสร้างผลกระทบต่อแนวโน้มราคาในอนาคต แต่คุณรู้หรือไม่ว่าจุดนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักพลาด การวิเคราะห์แนวโน้มตลาดที่ละเอียดอาจเปิดเผยโอกาสที่ซ่อนเร้นให้กับนักลงทุนที่รอคอย ทองคำอนุพันธ์ GF10V25 ในขณะที่ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลงกลยุทธ์ที่แนะนำคือการรอคอยเปิด Short จากแนวต้านที่ 55,250 บาท ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการทำกำไร โดยมีเป้าหมายที่ 54,700 บาท และควรตัดขาดทุนหากราคาทะลุขึ้นไปถึง 55,450 บาท จุดนี้สำคัญอย่างไร เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มที่นักลงทุนควรติดตามอย่างใกล้ชิด ทองคำออนไลน์อนุพันธ์ GOU25 ราคาทองคำออนไลน์ยังคงติดอยู่ที่แนวต้านสำคัญที่ 3,660 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการเปิด Short โดยมีเป้าหมายที่ 3,595 ดอลลาร์ และควรระวังหากราคาทะลุขึ้นไปถึง 3,685 ดอลลาร์ จุดนี้น่าสนใจ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณว่าราคาอาจไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้อย่างราบรื่น ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับนักลงทุนที่ต้องการหาจุดเข้าตลาดที่เหมาะสม ดอลลาร์อนุพันธ์ USDU 25 ดอลลาร์ที่กำลังฟื้นตัวกลับมายังคงติดอยู่ที่แนวต้านที่ 31.78 บาท ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการเปิด Short โดยมีเป้าหมายที่ 31.55 บาท และควรระมัดระวังหากราคาทะลุลงไปถึง 31.90 บาท จุดนี้สำคัญ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในแรงบันดาลใจของตลาด เงินอนุพันธ์ SWIFT U25 ราคาเงินยังคงติดอยู่ที่แนวต้านที่ 41.30 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการเปิด Short โดยมีเป้าหมายที่ 40.20 ดอลลาร์ และควรตัดขาดทุนหากราคาทะลุขึ้นไปถึง 41.75 ดอลลาร์ จุดนี้น่าสนใจ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มของสินทรัพย์ปลอดภัย คำถามที่น่าสนใจ การวิเคราะห์แนวโน้มตลาดที่ละเอียดอาจเปิดเผยโอกาสที่ซ่อนเร้น แต่คุณคิดว่าจุดเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลต่อการลงทุนของคุณอย่างไร คุณเห็นด้วยกับกลยุทธ์การลงทุนที่แนะนำหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ